สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน เมนูสำหรับวันนี้นะคะ หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งค่ะ เป็นอาหารกล่องที่วันจะทำไปกินที่ทำงานนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ใครที่ได้เห็นคลิปคราวที่แล้ว เรามีหน่อไม้ฝรั่งหนึ่งห่อเนี่ย ซื้อมาหนึ่งมัดเนี่ย วันกินได้สองมื้อเลยค่ะ วันใช้กุ้งแบบลวกนะคะ ตอนนี้เราเอากระเทียมลงไปผัดในน้ำหนักน้ำมันก่อนค่ะ สูตรใครสูตรมันเด้อ อันนี้คือกินแบบคนไทยในต่างแดนอยู่สวีเดนนะคะ ก็แชร์ประสบการณ์จากมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ดูวิธีการกินอยู่ง่ายๆของวันนะคะ พอเริ่มมีกลิ่นนิดหน่อยนะคะ เอาหน่อไม้ฝรั่งกับแครอทลงไปเลยค่ะ วันนี้เราใส่ไม่ผิดชนิดแน่นอนนะคะ คราวที่แล้วผัดไปใส่กุ้งก่อนเลยทุกคน ทีนี้เราก็จะผัด อาหารกล่องก็คือเดี๋ยววันต้องไปอุ่นไมโครเวฟที่ทำงานอีกนะคะ แล้วผัดหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องผัดให้มันสุกมากค่ะทุกคน คือมันสามารถกินได้ สุกแบบกรอบๆนะคะ เคล็ดลับการผัดให้หน่อไม้ฝรั่งเขียว อันนี้คือวันเอามาจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ คือเราจะใส่หน่อไม้ฝรั่งตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนจัดค่ะ ถ้าน้ำมันร้อนจัดแบบเราใส่ไปมันจะสีน้ำตาลไม่สวยเลยค่ะทุกคน แต่ใส่แบบนี้คือเราผัดให้น้ำมันมันอยู่ทั่วหน่อไม้ฝรั่งนะคะ มันจะเขียวสดสวยงามมากเลย บางคนจะเอาหน่อไม้ฝรั่งไปลวกก่อน วันว่ามันเสียรสชาติความหวานค่ะ วันชอบผัดผัดเลยนะคะ เคยเอาไปลวกแล้วค่อยมาผัดให้มันเขียวอะค่ะ อ่า เอาไปลวกน้ำร้อนแล้วก็น็อกน้ำเย็น โอ๊ย หลายขั้นตอน วันขอทำ อ่า สูตรง่ายๆ เมนูง่ายๆไปนะคะ พอน้ำมันมันเหมือนว่ามันไปทั่วหน่อไม้ฝรั่งแล้ว เราก็ปิดฝาสัก หนึ่งนาทีก็สุกแล้วค่ะทุกคน หนึ่งหรือสองนาทีแป๊บเดียวนะคะ การปิดฝามันจะทำให้ความร้อนมันไปทั่วหน่อไม้ฝรั่งค่ะ แบบผัดแป๊บเดียวสุก ก็คือใช้ฝากระทะปิดไว้นะคะ หนึ่งนาทีค่ะ เสร็จแล้วเราเปิด ใส่กุ้งกับพริกแดงลงไปพร้อมกันเลยค่ะ กุ้งเราสุกแล้วนะคะ ปรุงรสค่ะ ก็ด้วยรสดีนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยเยอะหน่อยนะคะ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำค่ะ ตอนนี้ปิดไฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วทุกคน เตรียมกล่องมาใส่ได้เลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันสุกหมดแล้วนะคะ นี่ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนกินข้าวพรุ่งนี้เที่ยงนะคะ ที่ทำงานวัน วันนี้วันไม่ใส่แป้งมัน เพราะว่า <laughs> อยากได้แบบนี้ค่ะ ให้มันข้นๆด้วยซอส ไม่มีน้ำซอสเยอะมากนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ น่ากินไหมคะ หน่อไม้ฝรั่ง ผัดกุ้งค่ะ